The future of our country. Democracy in the heart of the people.
มีเรื่องใหญ่ระดับประเทศเกิดขึ้น นั่นคือการควบรวมโทรศัพท์ของเครือข่าย True กับเครือข่าย ดี แท็ก เรื่องนี้มีการคัดค้านกัน แต่สุดท้ายคณะกรรมการกสทช.ก็อนุญาตให้บริษัท True และบริษัท ดี แท็ก ควบรวมกิจการกัน แต่สิ่งหนึ่งที่น่าผิดสังเกตก็คือ ไม่มีนักการเมืองและพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรกล้าหือกล้าอือกับเรื่องนี้ ทุกคนปิดปากเงียบ นั่นแสดงให้เห็นว่าบุญคุณของเจ้าสัว ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น True หรือ ดี แท็ก ทรงอิทธิพลต่อนักการเมืองและพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎร บุญคุณเจ้าสัวสำคัญครับ จึงทำให้นักการเมืองไม่กล้าที่จะทรยศต่อคุณข้าวคุณน้ำของเจ้าสัว แต่ก็ยังมีพรรคการเมืองอย่างก้าวไกลครับ ต้องให้เครดิตเขาไว้ว่าเขาได้ออกมาคัดค้านการควบรวมกิจการของบริษัท True และ ดี แท็ก เต็มที่ และจะนำเรื่องนี้ไปยื่นฟ้องเอาผิดคณะกรรมการกสทช.ในความผิดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องค์กรผู้บริโภคก็คือภาคประชาชนก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองเพื่อจะระงับไม่ให้บริษัท True กับ ดี แท็ก ควบรวมกัน บทพิสูจน์นี้พิสูจน์ให้เห็นว่านักการเมืองบ้านเราไม่กล้าที่จะต่อสู้กับเจ้าสัว เราในฐานะประชาชนจึงกลายเป็นแค่ผู้ที่อยู่ในประเทศนี้ ผู้ที่อาศัยในประเทศนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศ เป็นแค่ผู้อาศัยซึ่งต้องจ่ายค่าเช่าผ่านกิจการของเจ้าสัวทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจผูกขาด จ่ายค่าเช่าแพงขึ้น แพงขึ้น เรื่อยๆ สุดท้ายประเทศนี้ไม่ใช่ของประชาชน ประเทศนี้เป็นของเจ้าสัว ถ้าเราไม่ทำลายเรื่องนี้ เราจะมาอ้างสิทธิ์ว่าคนไทยคือเจ้าของประเทศ จะกลายเป็นเรื่องหลอกลวง เป็นเรื่องโกหก